พี่ยาวสวัสดีค่ะ พี่ยาวพาชมไร่หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้พี่ยาวปลูกอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ปลูกข้าวโพดกับมันเทศค่ะ
คะกี่ไร่คะพี่ยาวทั้งหมด
แปลงนี้ยี่สิบเก้า
แปลงแปลงข้าวโพดยี่สิบเก้าแล้วมัน
ไม่แปลงข้าวโพดเจ็ดไร่
อ๋อเจ็ดไร่แล้วก็มันเทศอีกที่เหลือ ตรงตรงนี้เป็นอะไรคะ
จะปลูกมันเทศกำลังตัด
โอ้มันเทศ อืมข้าวโพดอันนี้คืออยู่ในช่วงไหนล่ะคะ
สี่สิบวัน
พันธุ์อะไรคะพี่
เจ็ดสองค่ะ
แถวนี้ส่วนใหญ่เขาใช้เจ็ดสองกันหรือว่าแล้วแต่คะ
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่
เขาปล่อยเม็ดมา
อ๋อแล้วแต่
มีเจ็ดสองกับห้าเก้า
มันต่างกันไหมคะ ไม่ต่างก็คือแล้วแต่ช่วงเลยอ๋อแล้วแต่เขาปล่อยเม็ดมาในแต่ละช่วง
ค่ะ อืมแล้วแต่ แต่ลูกค้าชอบเจ็ดสองเพราะว่ามันหวาน
อ๋อเจ็ดสองหวานกว่าสีอะค่ะมันเพราะว่าเคยเห็นแบบสีเหลืองอ่อนเหลืองเข้ม
ค่ะ อันนี้เหลืองออก
อ๋อเหลืองอ่อนเขาจะชอบเพราะว่ามันหวานกว่าใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่อะค่ะพี่พี่เยาเขาใช้ปุ๋ยกันช่วงไหนมาอย่างข้าวโพดพี่เยาใช้ช่วงไหน
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ยี่สิบวันก็คือใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ของชาลี
ระบบน้ำ
ค่ะ
อ๋อระบบน้ำยี่ห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ใช้อะไร
สี่สิบวันใช้สิบหก
สี่สิบวันใช้สิบหกเสมอ
ค่ะ
สิบหกเสมอก็เป็นระบบน้ำเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ใช้ช่วงไหน
มาช่วงจะออกดอก
อ๋อก็คือจะออกดอก
สิบสาม ศูนย์สามสิบ
สิบสามศูนย์สามสิบที่เป็นปุ๋ยเม็ดผสมแคลเซียมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็คือใส่ระบบน้ำ
ค่ะ
น่าจะเหมือนกัน
ตอนออกดอก
ตอนออกดอกแล้วเรามี
ห้าสิบวัน
อ๋อห้าสิบวันก็คือเป็นระบบน้ำเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไร่ของพี่เยาระบบน้ำหมดเลย
ระบบน้ำหมดเลย
ดีนะคะพี่เยาจริงๆระบบน้ำเพราะว่ามันช่วยประหยัดทั้งเวลาทั้งค่าแรงแล้วผลผลิต โอเคไหมคะ
อืมก็ได้ไร่ละสองตันกว่าสองตันห้า
ไร่ละสองตันกว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้เจ็ดบาทห้าสิบ
เจ็ดบาทห้าสิบก็ถือว่าราคาดีเนาะพี่เยาเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดู มันเทศนิดนึงค่ะ
ค่ะ
มันเทศพี่เยาปลูกพันธุ์อะไรคะ
มันเทศแครอท
แครอท
มันส้ม
อ๋อพันธุ์เทศแครอทมันส้ม
มันม่วงก็มี
อ๋อมันม่วงก็มีคือพี่เอาปลูกหมดค่ะตลาดต้องการแบบไหนบ้างคะหรือปกติทั่วไปแล้วแต่
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่เลยเนาะ
เขาซื้อทุกอย่าง
แล้วตอนนี้เกดเห็นเขาเขากำลังช่วงนี้ทำอะไร
กำลังตัดยอดมาปลูก
ตัดยอดเพื่อมาปลูกอันนี้ต่ออ๋อก็คือว่าเราปลูก
ค่ะ
มันเทศอันนู้นเสร็จแล้วเราก็ตัดยอดเพื่อที่จะมาปลูกแปลงนี้ต่อได้ด้วยแล้วอย่างมันเทศใช้
ค่ะ
ปุ๋ยอะไรบ้างคะเหมือนกันเลย
เหมือนกัน เหมือนกันเลย ใส่เหมือนกันเลย ใส่แล้วมันเขียวนานดี อันนี้ก็เพิ่งใส่เสมอไป ใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดต้นมันจะอวบ
ต้นมันจะอวบอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมลองดูต้น ต้นของพี่เยาได้มันจะอวบมาก กี่วันคะก็เป็นที่ต้น
สองเดือนหกสิบวัน
เจ็ด สองเดือนกว่าแล้ว
หกสิบเจ็ดสิบวัน
ประมาณ
มันเทศแครอท ไร่หนึ่งได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่
ไร่หนึ่งได้ไร่ละสามตันกว่า
ตรงนี้คือที่พี่เยาบอกว่าเขาตัดแล้วก็ไปปัก
ค่ะ
แต่ก็ใช้
อันนี้มันม่วงพันธุ์ใหม่ม่วงดก
และในวันนี้นะคะเกดต้องขอขอบคุณพี่เยามากๆเลยค่ะที่มาแบ่งปันเทคนิคการปลูกนะคะแล้วก็ยังพาเดินชมไร่ทั้งข้าวโพดแล้วก็มันเทศเลยขอบคุณค่ะ ค่ะพี่เยาคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่เยาฝากอะไรถึงเอ่อบางคนอยากจะทดลองปุ๋ยชาดีแต่ยังไม่กล้าใช้พี่เยาพูดอะไรนิดหนึ่งอะ
ก็ชาลีเฟตก็ใช้ดีนะครับ ทำให้ต้นเขียวใบใหญ่
ต้นเขียวใบใหญ่นะคะแล้วอย่าง
ค่ะ ได้ผลผลิตเยอะ
มันเทศก็ได้ผลผลิตดีนะคะยังไงก็
ค่ะ
ฝากปุ๋ยชาลีเฟตด้วยนะคะเกรดดีมีคุณภาพชาลีเฟตค่ะ
ค่ะ